สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP นี้นะคะ EP นี้นะคะจะมาสอนทุกคนลบพื้นหลังของเราจากแอป Canva Pro ค่ะด้วยฟังก์ชันของ Canva Pro นะคะ เราสามารถที่จะลบพื้นหลังออกได้นะคะ ซึ่งใช้ในกรณีที่ต้องการภาพพื้นหลังแบบโปร่งใส หรือว่าเราจะเอาเป็นเซฟเป็นไฟล์ PNG อะค่ะ ซึ่งเราก็สามารถทำไฟล์ PNG นั้นนะคะ เอาไปตกแต่งกับกราฟิกอื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ ใครไม่ได้ใช้ Canva Pro ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมี่มีวิธีมาทำภาพพื้นหลังแบบโปร่งใสเหมือนกัน จะไปดูนะคะ อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เข้าแอปพลิเคชัน Canva ให้เรียบร้อยนะคะ Register ให้เรียบร้อย ทุกคนสามารถเลือกแม่แบบตัวไหนก็ได้นะคะโดยส่วนตัวเอมี่เลือกเป็นแบบ Facebook Post นะคะทุกคน และนี่คือตัวอย่างที่เอมี่จะเอามาทำการ edit ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอมี่จะทำการลบรูปของผู้หญิงคนนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้รูปที่เราต้องการจะทำกัน เราสามารถโหลดรูปได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีรูปอยู่ในใจก่อนนะคะ ว่าเราที่จะต้องการตกแต่งรูปไหนส่วนตัวเอมี่นะคะ ใช้รูปของผู้หญิงคนนี้เนาะทุกคนจะได้มองเห็นภาพนะคะดาวน์โหลดมาปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนไปไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนไปกดที่คำว่า Effect ค่ะ เสร็จแล้วกดที่ Background Remover ค่ะ รอทางแอปประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำการลบพื้นหลังออกให้เราค่ะ ใช้เวลาไม่นาน เห็นไหมคะ 5 วินาทีนะคะ เราก็สามารถได้รูปที่ไม่มีพื้นหลังอีกต่อไป เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ จัด position จัดตำแหน่งของรูปไว้ตามตำแหน่งที่เราชอบแล้วก็ต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมกด save นะคะ หรือว่าจะแชร์ไปตามโพสต์ Facebook ของเรา หรือว่าแชร์ไปในงานอื่นๆของเราก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนในกรณีที่ใครไม่ได้มี Canva Pro นะคะ สามารถเข้าที่เว็บไซต์ www นะคะ remove.bg ได้เลยค่ะ อันนี้เราเอาไว้ใช้นะคะสำหรับการ remove เหมือนกัน โดยการไปกดที่ upload image นะคะ เลือกรูปที่เราต้องการจะ remove background ออกนะคะ เราก็จะเป็นรูปผู้หญิงคนเดิมนะคะ ก็คือรูปนี้รอทางแอปประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนใช้เวลาประมาณ 5-10 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้รูปโดยที่ไม่มีภาพพื้นหลังเหมือนกัน แอปนี้นะคะเป็นแอปที่ยอดนิยมมากๆนะคะ หลายๆ คนก็ใช้แอปนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามันง่ายและที่สำคัญก็คือมันฟรี เสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะคะ รูปนี้มันจะไปอยู่ในเครื่องแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยค่ะ